นะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยเรานะครับได้รับเกียรติจากทางคุณโบ๊ทนะครับซึ่งคุณโบ๊ทนะครับพัชระนะครับเป็น CEO นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทาง Bluebik นะครับซึ่งวันนี้เราจะชวนคุณโบ๊ทกับชวนทางคุณอาร์มนะครับเข้ามาวิเคราะห์นะครับ Bluebik กันว่าส่งสัญญาณ bottom out แล้วไตรมาส 3 ไตรมาส 4 outlook ผู้บริหารมีมุมมองอย่างไรนะครับสวัสดีครับคุณโบ๊ทสวัสดีครับคุณอาร์ม
สวัสดีครับคุณบอม
ครับ สวัสดีครับ
โอเคครับได้เลยครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตประมาณสัก15นาทีให้คุณโบ๊ทได้ฉายภาพว่าในช่วงที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทเรานะครับแล้วในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้เราจะแก้เกมและเดินหน้าอย่างไรเชิญคุณโบ๊ทเลยครับ
ได้ครับก็ อันนี้อาจจะขอ recap ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับเป็นภาพใหญ่ๆก่อนว่า หลายๆท่านที่ได้ติดตามทาง Bluebik ก็น่าจะได้เห็นนะครับว่า Bluebik เนี่ยเป็นบริษัทที่มีการเติบโตค่อนข้างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าจริงๆสัญญาณหนึ่งที่เราเริ่มเห็นก็คือตั้งแต่ประมาณสักครึ่งปีหลังของปีที่แล้วเนี่ย สภาพสัญญาณเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะดูไม่ได้ดีมากนะครับเราก็เห็นสิ่งหนึ่งก็คือลูกค้าที่เป็น Enterprise ขนาดใหญ่เนี่ยเริ่มตัดสินใจที่จะมีการชะลอบางโครงการหรือว่ามีการซอยโครงการใหญ่ให้เป็นเฟสย่อยๆนะครับซึ่งก็ทำให้หลายๆโครงการเนี่ยที่เราวางแผนไว้ว่าจะทำงานในระยะที่ยาวหน่อยเนี่ยที่จะ secure resource ไว้ยาวหน่อยเนี่ยอันเนี้ยก็อาจจะต้องมีการปรับแผนกันพอสมควรนะครับซึ่งก็สะท้อนออกมาให้เห็นว่าหลังจากในช่วงนั้นเนี่ยตัวเลขก็เริ่มกลับมาสะท้อนพูดง่ายๆก็คือในช่วงประมาณต้นปีนี้นะครับแต่ว่าที่ impact เยอะที่สุดเนี่ยก็น่าจะเห็นในช่วงของ Q2 ที่ผ่านมานะครับที่จริงๆแล้วถ้ามองในมุมของตัวผลกำไรเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ทางผู้บริหารเนี่ยคาดหวังไว้นะครับก็ส่วนหนึ่งแน่นอนก็คืออย่างที่ได้เรียนไปว่าด้วยความที่ตัวสภาพเศรษฐกิจเองความกังวลของทางบริษัทขนาดใหญ่เองเนี่ยในการลงทุนเนี่ยมีนะครับก็ทำให้โปรเจกต์ขนาดใหญ่หลายๆโปรเจกต์เนี่ยพอซอยมาเป็นโปรเจกต์ย่อยๆแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเวลาจบ1โปรเจกต์การจะต่ออีก1โปรเจกต์เองเนี่ยเขาก็ใช้ระยะเวลาในการที่จะตัดสินใจว่าจะทำต่อ ในช่วงไหนนะครับคือจริงๆโปรเจกต์เนี่ยก็คงจะทำกันต่อเนื่องอยู่แล้วเพราะว่าโครงการพวกนี้จะเป็นโครงการที่ค่อนข้างระยะยาวในเรื่องของการทำ Digital Transformation นะครับแต่ทีนี้เนี่ย พอสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอโครงการมีการรอในเฟสถัดไปเนี่ยก็ทำให้ในฝั่งเราการบริหารจัดการเรื่องของ resource หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากมากขึ้นนะครับแล้วก็สะท้อนออกมาในผลประกอบการในช่วง Q2 นะครับถึงแม้ว่าจริงๆแล้วครึ่งปีเนี่ยเรายังเติบโตอยู่เทียบกับปีที่แล้วนะครับก็คือเราก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ยแต่แน่นอนผมเชื่อว่านักลงทุนหลายๆท่านก็มีความคาดหวัง กับทางบริษัทค่อนข้างที่จะสูงเพราะเราเติบโตในระดับประมาณ
อืม
70-80% เนี่ยมาทุกปีเลยนะครับในช่วง 6-7 ปีที่ผ่านมาก็ปีนี้ก็อาจจะดูแล้วเหมือนกับเติบโตน้อยกว่าที่เราเคยเติบโตแต่ก็ยังอยู่ในช่วงเติบโตอยู่ทีนี้ใน Q2 ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าในเชิงของ Top Line เรายังสามารถที่จะเติบโตได้อยู่แต่ในเชิงของ Bottom Line เนี่ยก็อย่างที่เรียนเรื่องของการบริหารจัดการหลายอย่างเนี่ยนะครับเราก็อาจจะทำได้ไม่ตามเป้านะครับแล้วก็มีปัจจัยอื่นๆด้วยอย่างเช่นในเรื่องของเราเจอเรื่องของค่าเงินนะครับที่มีความผันผวนแล้วก็ทำให้มีเอฟเฟกต์เข้ามาอยู่ในตัวงบการเงินของเรานะครับรวมไปถึงเรามี initiative ภายในค่อนข้างเยอะในช่วง Q2 Q ที่ผ่านมาก็คือการทำ reorganization ขององค์กรนะครับให้มีความพร้อมในการขยายเพราะว่าต้องเท้าความว่าตัวบริษัทเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเราทำ acquisition ขนาดใหญ่มา
อืม
ซื้อมา2บริษัททำให้ไซส์ของเราเนี่ย ใหญ่ขึ้นมากกว่าเท่าตัวนะครับแล้วก็ทำให้ตัวบริษัทเองณปัจจุบันนี้มีบุคลากรชั้นนำนี่ประมาณเป็นพันคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยต้องมีการปรับเรื่องขององค์กรนิดนึงเพราะเราต้องการที่จะโตต่อในระดับที่สูงเราก็มองว่าโครงสร้างที่เคยมีอยู่เนี่ยมันอาจจะยังไม่รองรับนะครับในการเติบโตเป็นระดับของเท่าตัวในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือมีการปรับเรื่องของตำแหน่งผู้บริหารนะครับหลายๆตำแหน่งแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของโครงสร้างในฝั่งของหน้าบ้านด้วยนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับจำนวน Account ที่เรากำลัง service อยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็เราเองเนี่ยก็มีการ ดึงผู้บริหารที่มีประสบการณ์สูงมากๆนะครับจากบริษัทชั้นนำเข้ามาซึ่งหลายท่านก็จริงๆก็ผมเคยทำงานร่วมอยู่แล้วด้วยเคยเป็นหัวหน้าผมบ้างเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันบ้างนะครับในองค์กรที่เป็น global consulting firm ก็เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยเราก็มีความพร้อมมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับทีนี้สิ่งที่สะท้อนจากการ reorg เนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มเห็นมากขึ้นก็คือในช่วง Q2 ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัว backlog เนี่ยมีการเติบโตนะครับค่อนข้างเยอะทั้งในส่วนของบริษัทที่เป็น
ใช่ ใช่
ตัวแม่นะครับแล้วก็ตัว joint venture ต่างๆนะครับซึ่งก็ทำให้เราปิด backlog เนี่ยอยู่ที่รวมทั้งหมดทั้งกลุ่มเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 1,370 ล้านนะครับแถวๆนี้ก็เป็นตัวเลขที่ถือว่าเป็น new high แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้เราก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับในการที่จะ execute ตัวบริษัทของเราเนี่ยให้ได้ผลประกอบการที่ดีใน Q ถัดๆไปครับ
อืมโอเคนั่นก็คือภาพแรกนะครับ คุณโบ๊ทครับอธิบายต่อนิดนึง ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าปิดไตรมาส2มาเนี่ย backlog ของเราเนี่ยขึ้นมาอยู่ในระดับ record high นะครับที่ประมาณสัก900กว่าล้านบาทโดยประมาณนะครับ905ล้านบาทนะครับถ้า to be exact นะครับอยากถามคุณโบ๊ทว่า มันจะเริ่ม contribute มาเป็น P&L บันทึกไปในกำไรแล้วก็ รายได้กำไรเนี่ยคุณโบ๊ทคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงไหนของปีนี้นะครับจาก900ล้านเนี่ยที่มันจะรอคอยการ unlock value แล้วก็คำถามที่2นะครับอยากถามคุณโบ๊ทว่า ไอ้เรื่องของพรบงบประมาณที่มันเริ่มมานะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้หนักในฝั่งของตัวภาครัฐแต่เราหนักในฝั่งตัวภาคเอกชนแต่ที่คุณโบ๊ทพูดไปคือบางอย่างมันเลาะกันไปเนี่ย หลังจากที่พรบงบประมาณปี67เริ่มกลับมา disbursement อย่างถาโถม 60% ในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของการจ้างงานที่มันเริ่มกลับมาเหมือนเดิมหรือยังครับคุณโบ๊ท
ก็ถ้าไปเรื่องของตัวงบประมาณเนี่ยนะครับเดี๋ยวเอาเรื่อง backlog ก่อนก็คืออย่างตัวแรกเนี่ยเรื่อง backlog เราต้องบอกว่า
อืม
backlog ของทาง Bluebik เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะรับรู้ภายใน 12 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า impact จะเข้ามาไหมมันก็จะเข้ามาทุก
โอเค
Q นับจากตั้งแต่ Q ที่ 3 เป็นต้นไปเลยนะครับเพียงแต่ว่าจำนวนเยอะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิธีการรับรู้รายได้นิดนึงตรงที่ว่าเรามีวิธีการรับรู้รายได้ 2 แบบก็คือแบบที่เป็น point in time กับแบบที่เป็น
อืม
over time นะครับงานที่เป็น over time เนี่ยเข้าได้เลยแต่ว่าตอนนี้มันจะมีงานบางงานที่เป็น point in time ด้วยเช่นกันหมายความว่าเราจะต้องรับรู้เป็นงวดๆนะครับซึ่งถ้างวดนั้นเนี่ยมันตก ไม่อยู่ในคิวเนี่ยมันก็จะไปในคิวถัดไปแต่ว่ามันจะเข้าเป็นก้อนนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ทำให้เวลาเรามองในระดับของคิวเนี่ยมันอาจจะยังมีการสวิงอยู่บ้างแต่ถ้าเรามองกว้างกว่านั้นเป็นระดับ2คิวหรือระดับของปีหนึ่งอันเนี้ยก็จะต้องถือว่าถ้าใน1ปีเนี่ยเราก็คิดว่า backlog ส่วนใหญ่เนี่ยเราสามารถที่จะนำมาสร้างเป็นรายได้ได้นะครับพวกนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ส่วนในเรื่องของเมื่อกี้สัญญาณภาพว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงหลังจากที่มีการเบิกจ่ายอันนี้ผมว่าในฝั่งเมื่อกี้ลืมเล่าไปเหมือนกันว่าในปีที่แล้วเนี่ยสัญญาณตัวหนึ่งที่ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมี
อืม
impact ก็คือเรื่องของการที่รัฐบาลไม่ได้เบิกจ่ายตัวงบประมาณออกมานะครับก็เนื่องจาก Bluebik เนี่ยเรามีลูกค้าที่เป็นภาครัฐเนี่ยน้อยมากๆเป็นสัดส่วนที่เรียกได้ว่าอาจจะน้อยกว่า 5% ของงานทั้งหมดด้วยซ้ำนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เลยไม่ได้สนใจตัวเลขนี้มากแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเราได้คุยกับองค์กรขนาดใหญ่นะครับที่เป็นภาคเอกชนเองเนี่ยเขาก็มีความกังวลเวลารัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีการ จับจ่ายตัวงบประมาณออกมาเนี่ยสภาพเศรษฐกิจเองมันน่าจะมีผลกระทบเพราะว่าเงินมันไม่ได้ไหลเข้ามาสู่ระบบนะครับก็ทำให้หลายๆโครงการที่เขามองว่าเขาอยากจะ launch ทันทีเนี่ยเขาสามารถที่จะ delay ได้คือรอดูการใช้ spend ตัว budget ของทางรัฐบาลก่อนก็ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเกิดการชะลอจริงๆในบางโปรเจกต์ที่เขามองว่าเขาอาจจะอยากรอ timing ที่ดีกว่านี้ในการเริ่มลงทุนนะครับทีนี้ในตอนที่รัฐบาลเริ่มเบิกจ่ายในช่วงประมาณเดือน4เดือน5ที่ผ่านมาเนี่ยก็อันนี้
อืม
sentiment ในฝั่งของเอกชนองค์กรขนาดใหญ่หลายองค์กรเนี่ยก็เปลี่ยนไปค่อนข้างชัดเจนก็คือโปรเจกต์เนี่ยกลับมา resume ด้วยความรวดเร็วเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมีการเตรียมการไว้แล้วนะครับก็ทำให้เรื่อง bidding หรือว่าเรื่องอะไรเนี่ยกลับมา proceed กันเหมือนเดิมก็ทำให้ตอนนี้ถ้ามองกลับมาในมุมของทาง Bluebik เองเนี่ยเรามีโปรเจกต์ที่เราต้องเข้าไป bidding อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์กันระหว่างเรื่องของการใช้ตัว budget ถึงแม้ว่าเราเองอาจจะไม่ได้มีลูกค้าเป็นภาครัฐเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในภาพรวมของเศรษฐกิจผมว่าก็มีความคาดหวังแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับการใช้จ่ายของภาครัฐอยู่ครับผม
อืม โอเคได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวผมโยนคำถามให้คุณอาร์มต่อเลยครับ
ครับ ก็เดี๋ยวอาจจะรบกวนถามคุณโบ๊ทเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสัดส่วนงานในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าปีนี้เนี่ยเราก็ลุยเวียดนามเยอะขึ้นพอสมควรเลยอยากรู้ว่า สัดส่วนเนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
ครับผมสัดส่วนงานต่างประเทศจริงๆก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ได้แตกต่างกับปีที่แล้วเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 10-15% ซึ่ง ก็เป็นสัดส่วนที่ถามว่าแต่เดิมเนี่ยเราอาจจะมีความคาดหวังว่าต่างประเทศจะมีงานเข้ามาเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรามีการคุยพวกโปรเจกต์อยู่ค่อนข้างเยอะแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเนื่องจากตอนช่วง
อืม
Q2 Q3 ที่ผ่านมาเนี่ยเรา shift ตัวโฟกัสกลับมาที่ในโปรเจกต์ที่ ก็พูดง่ายๆว่าเราเคยทำการ bidding ไว้ก่อนหน้านี้แล้วแล้วมันไม่ได้ proceed ต่อพอมันรีบกลับมา
อืม
proceed เนี่ย effort ทั้งหมดเนี่ยเราเลยต้อง shift กลับมาอยู่ที่โครงการที่เรา bidding ซึ่งเราก็ชนะโครงการมาหลายโครงการนะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็เลยมีความเชื่อมโยงกับเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้อาจจะทางคุณอาร์มยังไม่ได้กับคุณบอมยังไม่ได้ถามเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของตอนนี้งานที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่ามันทำให้ capacity ของเราเนี่ยเต็มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของสัดส่วนของต่างประเทศเนี่ยเราก็คงจะ
อืม
maintain ไว้อยู่ในสัดส่วนที่ประมาณเดิมคงยังไม่สามารถที่จะ shift capacity ไปทำงานในต่างประเทศได้มากนักเนื่องจากว่างานในประเทศที่ตอนนี้win เข้ามาเนี่ยมันค่อนข้าง consume capacity ของทีมไปหมดแล้วนะครับ
อืม ครับเอ๊ะอย่างงี้นี่เราจะ expect ในส่วนของ utilization rate นี่ได้ประมาณสักเท่าไรเหรอครับ
ครับ เรื่อง utilization rate ของ staff เนี่ยต้องบอกว่าดั้งเดิมตัว Bluebik เองเนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับซึ่งจริงๆในปีนี้เนี่ยถามว่ามันอาจจะมี drop ไปบ้างในช่วง Q2 นะครับแต่ว่าใน Q1 หรือว่าใน Q3 Q4 ที่เรามองเนี่ยอาจจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยเพราะนั้นเฉลี่ยมาทั้งหมดเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกับเดิมนะครับแต่ว่าถ้าไปมองที่บริษัทที่เรา acquire เข้ามาก่อนหน้านี้อย่างเช่นทาง Bluebik Vulcan เนี่ยตอนก่อนที่เราจะ acquire เข้ามาเขา utilize staff อยู่ได้ประมาณสัก 50% แล้วเราเอาเข้ามาปีที่แล้วเนี่ยเรา improve ได้เป็นประมาณสัก 55% ปีนี้เนี่ยเราก็เลยมีความตั้งใจนะครับว่าเราอยากที่จะ improve ได้ถึงระดับสักประมาณ 60% นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่ก็ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนกระบวนการภายในอยู่เพื่อให้การ utilize resource เนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้อันนี้ target ของเราโดยภาพรวมเนี่ยเราก็คงถ้ามองกันทั้งกรุ๊ปเลยเนื่องจากครึ่งหนึ่งอาจจะ utilize ประมาณสัก70อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเราอยากจะได้สัก60ก็อาจจะเกลี่ยกันออกมาอยู่ที่ประมาณสัก 65% นะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้เป็นเป้าแรกแต่ว่าก็ต้องบอกว่าตอนนี้ด้วย challenge อันหนึ่งที่เข้ามาก็คือเรื่องของงานที่มีจำนวนค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับ capacity ของคนที่มีอยู่เรื่องของการ boost utilization ก็เลยกลับมาเป็น priority ที่ใหญ่มากๆก็เราก็มีการตั้งเป้า2ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วฝั่งโดยเฉพาะฝั่ง Vulcan เนี่ยน่าจะต้อง boost utilization ไปได้มากกว่านี้อาจจะไม่ใช่จบอยู่แค่ 60% อาจจะขึ้นไปได้ถึงแบบ60 ต้นๆ 61 62% อันนี้คือเป็น target ที่เราตั้งกันไว้ภายในครับ
โอเคครับขอบคุณครับเอ๊ะพูดถึง utilization rate ที่เราแบบโฟกัสค่อนข้างเยอะในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วท้ายที่สุดเนี่ย มาทำให้ในส่วนของพวก net margin ของเราเนี่ยขยายตัวขึ้นได้ไหมครับในช่วงครึ่งหลัง
ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย utilization เนี่ยจะสอดคล้องโดยตรงกับทางเรื่องของ ตัว margin นะครับถ้าเกิดว่าเรา utilize คนได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยตัว additional revenue ที่เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องจ้างคนเพิ่มเนี่ยมันก็จะสามารถลงไปที่ bottom line ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็น priority อย่างที่ได้เรียนว่าเป็น priority สำคัญเนื่องจากผมคิดว่าในปีนี้เป้าหมายอันนึงของทาง Bluebik เนี่ยที่เราทำ achieve ไปแล้วก็คือการ secure พวกงาน backlog ต่างๆนะครับซึ่งก็ต้องให้เครดิตกับทางทีมว่าในช่วง Q2 เนี่ยทำงานได้ดีนะครับเป็นไปได้ตามเป้าหมายก็ได้จำนวนงานเข้ามาอย่างที่เราคาดการไว้นะครับแล้วก็ ทำให้ตอนนี้เราค่อนข้างไม่ได้กังวลมากในเรื่องของการหางานเพิ่มแต่ว่าในส่วนของการ execute ที่จะต้องใช้ resource เนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยเรารู้ว่ามี resource ที่ unutilized อยู่แต่ว่าการจัดคิวจัดตารางเวลาให้ลงตัวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยเราจัดได้ไม่ดีแล้วเราจะต้องมีการ
อืม
hiring เพิ่มเนี่ยมันก็จะมีการกระทบกับตัว margin นะครับแต่ว่าถ้าเราจัดได้ดีมากๆอย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ต้องจ้างคนเพิ่มเลยเพื่อ execute งานในปัจจุบันคือจ้างเพิ่มเพื่องาน growth อย่างเดียวในอนาคตเนี่ยอันเนี้ย margin ก็อาจจะดีขึ้นกว่าแต่เดิมด้วยเพราะว่า utilization มันดีขึ้นครับ
โอเคครับก็ ชัดเจนนะครับก็แสดงว่าหมายความว่าณตอนนี้เนี่ยภาพของครึ่งหลังเนี่ย backlog ที่เรามีอยู่ในมือ905ล้านโดยที่ไม่รวม JV เนี่ยอันนี้ก็คือถือว่า ทางคุณโบ๊ทมองว่ามันเพียงพอต่อที่แบบจะทำให้เราสามารถ growth ได้ในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้แล้วถูกไหมครับในแง่ของ backlog แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเหลืออยู่แค่การ execution การ deliver งานที่ได้มาว่าจะทำได้ตามเป้าหรือเปล่า อันนี้ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับก็คือในเชิง backlog เนี่ยเราคิดว่า อย่างที่ได้เรียนว่าอันนี้ก็เป็น new high นะครับซึ่งมันก็เป็นตัวที่เป็น leading indicator อยู่แล้ว ว่างานที่เราได้รับเข้ามาเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ สิ่งที่จะทำให้ผลประกอบการเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ก็คือเรื่องของการทำ execution นะครับให้เป็นไปตามแผนก็ต้องมีการเน้นทั้งในเรื่องของการ utilize resource ให้ได้เต็มที่นะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการส่งมอบงานให้ได้ตามเวลาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าช้าเนี่ยการรับรู้รายได้ในบางโปรเจกต์ก็จะสลิปไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังเป็น
อืม
priority ที่สำคัญที่สุดในช่วงครึ่งปีหลังนี้ครับ
โอเคครับ <coughs> ได้เลยครับส่วนมีคำถาม Q&A เข้ามานะแต่ว่าจริงๆคำถามที่ทุกท่านพิมพ์เข้ามาถามเนี่ยก็เป็นคำถามที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณอังกับผมได้ถามไปแล้วพอสมควรนะครับก็จะประมาณนี้นะครับโอเคงั้นวันนี้นะครับผมขอขอบคุณทางคุณโบ๊ทมากนะครับที่ได้ให้เกียรติทางรายการเรากับทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยในการให้ outlook กับทางลูกค้าของเรานะครับขอบคุณทางคุณโบ๊ทมากครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ อ่ะคุณอาร์มครับสรุป เป็นกลยุทธ์การลงทุนให้กับนักลงทุนนิดหนึ่งนะครับคุณอาร์มจากที่ฟังข้อมูลแล้วก็เข้าร่วมการประชุมเนี่ยคุณอาร์มก็น่าจะมีมุมมองว่า bottom out แล้ว Q2 ส่วน Q3 เนี่ย Q4 คุณอาร์มมองยังไงแล้วก็แนะนำของทุนยังไงดีครับ
โอเคครับก็จริงๆถ้าเกิดเราจำกันได้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยคุยกันไว้ว่า Q2 เนี่ยจะ bottom นะครับแล้วก็เรารอซื้อหลังงบออกนะครับ ก็ดูแล้วทรงเนี่ยค่อนข้าง bottom จริงๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่มันช่วยทำให้เราเห็นภาพครึ่งปีหลังที่มันชัดเจนมากขึ้นเนี่ยก็คือในส่วนของ backlog นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็น record high แล้วก็จากตามที่คุยกับทางคุณโบ๊ทเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือว่าด้วย backlog ปัจจุบันเนี่ย มันทำให้เขาจะสามารถต้องทำงาน capacity ที่มีอยู่เนี่ยแทบจะไม่พออยู่แล้วในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็น่าจะ แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของ Q2 เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ hiccup นะครับขณะที่ภาพรวมของธุรกิจของ Bluebik เนี่ยยังค่อนข้าง strong อยู่ โดยผมคิดว่าสิ่งที่น่าจับตามองนะครับก็คือครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยในส่วนของ operating margin ของบริษัทนะครับว่า จะ improve ได้แค่ไหนเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย utilization rate ของ staff ที่เขาซื้อมาจากตัว Vulcan นะครับบริษัท Vulcan เนี่ยอยู่ 55% นะครับซึ่งถ้าเกิดมาดูว่าปีนี้เนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นมาได้ แถวๆ 60% อย่างที่ทางคุณโบ๊ทตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะ contribute ไปยัง bottom line เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคุณบอมสมมติว่าแบบอาจจะมี
อืม
project เล็กๆ project นึงนะครับ มูลค่า10ล้านบาทถ้าเกิดว่า เขาสามารถเอา staff เขาเนี่ย utilize ให้แบบไปทำงานนี้ได้เนี่ย ก็คือ10ล้านเนี่ยมันจะลง bottom line เลยนะครับแต่กลับกันก็คือว่าถ้าเกิดเขาเนี่ย
เข้าใจ
ไม่สามารถ manage คนได้เพียงพอนะครับแต่ว่าได้งานมาเนี่ยเขาไป outsource ข้างนอกเนี่ยจากไอ้10ล้านเนี่ยมันอาจจะเหลืออยู่แค่ล้านเดียวหรือเหลืออยู่500,000นะครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มในส่วนของ margin บริษัทได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวคิดว่าน่าค่อนข้างน่าสนใจครับส่วนนี้
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณทางคุณอาร์มมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ